จากที่เพื่อนๆพี่ๆถามมานะครับผมว่าถุงหิ้วพลาสติกแบบไหนสามารถขายได้แล้วจะดูอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของถุงหิ้วพลาสติกครับ เพื่อนๆพี่ๆครับเพื่อนๆพี่ๆทราบหรือไม่ว่าถุงหิ้วพลาสติกแบบนี้สามารถขายได้นะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นถุงรุ่นใหม่ๆนะครับจะเริ่มมีการเขียนสัญลักษณ์นะครับผมรีไซเคิลนะครับแล้วก็จะเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าเป็นถุงเบอร์สอง เอช ดี พี อี นะครับถ้าเป็นถุงตระกูลเบอร์สองแบบนี้สามารถขายได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวสกรีนรีไซเคิลไว้เราจะดูอย่างไรนะครับผมขั้นตอนง่ายมากครับผมอยากให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับทำการยืดดูนะครับถุงหิ้วพลาสติกนะครับถ้าเกิดสามารถยืดได้แบบในรูปแบบนี้นะครับผมแบบในกล้องที่ผมทำให้ดูนะครับถ้ายืดแบบนี้สามารถขายได้นะครับผมและสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับว่าบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสำหรับช่วงนี้นะครับราคารับซื้อขยะรีไซเคิลค่อนข้างเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผมอยากจะขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับสอบถามราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ